เย้ย <laughs> สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ ก็มาแล้วนะครับในที่สุด Season 4 Reload นะครับผม มีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ หลักๆนี่ก็จะมีไอเนี่ย Bit Party นะครับผมเดี๋ยวไว้เราไปลองกันดีกว่า แล้วก็เหมือนจะมีโหมดซอมบี้ น่าจะเป็นนี้ Mutation นะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ อาวุธก็จะมีเดี๋ยวนะต้องเข้าไปดูในนี่ Battle Pass อาวุธก็จะมี shotgun นะครับอันนี้ส่วนตัวผมยังไม่ได้เล่นเลยนะยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ นะแต่เก็บไม่ยาก แล้วก็จะมีอีกอันนึงอยู่ใน Challenge นะครับ จะเป็นอะไรอ๋อค้อน Sledgehammer นะครับผมหลักๆ ก็จะน่าจะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็มีแผนที่ใหม่นะ ผมยังไม่ได้ไปลองเหมือนกันชื่อ Incline 24/7 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างผมนี่อยากลองไอ้โหมดบิดนี่จริงๆเลย มาเราก็มาลองกันนะครับ กับด่าน อะไรเนี่ย Sporeyard ที่เป็นบิดนะครับมันก็จะเป็นพิกเซลใช่ปะวะ เป็นตัวพิกเซลหัวโต แล้วกระโดดสูงด้วยรู้สึกนะเรามาลองกัน <laughs> น่าสนุก <laughs> หัวโตกันทุกคน
Kill confirmed. Neutralize hostiles, grab their tags to win.
หลักๆมันมีแล้ว โอ้โห กระโดด
Simple enough.
เอ้า ออกกันหมด โอ้ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ ไอ้ฮิเอ้ย เกือบไปแล้ว แม็กหายพอดีโชคดี ไหน อยู่ไหนกัน ว้าว <laughs> แม่งว่าว
Switching max.
มันว่าวนะครับผม มีอีกปะต้องรอเพื่อนมาไอ้ศัตรูมาเติมอ่ะ โอ้โห กระโดดโคตรสูงอ่ะ
The enemy's taken the lead.
เฮ้ย <laughs> ยังน่ารักว่ะ
Kill confirmed.
เออผมชอบแล้วกระโดดอุ้ยกระโดดเลยเนี่ย
UAV ready to deploy.
<laughs> อะไรอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งกระโดดเลย <laughs> กระโดดเป็น Titanfall เลยอะไอ้อะไรวะ Destiny Apex Legends อะไรพวกนั้น
Copy. UAV is on station.
Advanced Warfare
Recon online.
เฮ้ยฮาวอ่ะจุ๋งโอ้ยมีอีกปะอุ้ยโอ้โหเอาจริงทำผมเสียจังหวะเหมือนกันนะไอ้กระโดดอ่ะ
Hostile IMS active.
โอ้ย นั่นแหละ มีปะ
Enemy Overwatch Helo inbound.
โอ้ โอ้
Hostile drone is active.
อือหือ ต้องหลบกันนะฮะ <laughs> น่ารักไปเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว วู้ วู้
UAV active.
อะไรกันเนี่ยโดนยับเลยตอนนี้ หมดยัง โอ้ โอ้เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ ชอบผมและชอบจริงๆตอนกระโดดเนี่ย
We've lost half the field. Fight back.
โอ้ นั่นแหละ โอเค โอ้ย
Confirm that one.
โอ้ย โอ้ กระโดดเป็นมาริโอเลย
Tag secure. Kill confirmed. Standing by. Notch one.
โอ้
UAV online and orbiting the AO.
ยิงไม่ทันละ โอ้ มาอีกปะ
Wilson ready to deploy.
โอ้ โอ้
Ready.
โอ้ได้พอดีเลย โอเคมาขอเอาคืนบ้างนะครับผม ไหนกัน โอ้โห เสียงเอฟเฟกต์มันฮาดีนะ เกมแบบ เกมยิงพิกเซลสมัยก่อน อยู่ข้างในโกดังกันหมดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตก
UAV ready to deploy.
อ้าวสวัสดี
Tag secure. Kill confirmed.
สู้ ไม่หรอ โอ้โอ้โหล้นเลยกระโดดลุมมาเลย ไม่เป็นไรเรายังมีนี่อยู่ วิลสันนะ
Copy that.
ครับ
UAV online and orbiting the AO.
แต่ผมว่าแม่งยิงยากแน่เลยเพราะว่าแม่งกระโดดกันเลย
Falling behind. Get moving.
เออ นั่นแหละ bunny hopping สนุกเลย อ้าว นี่ไง
UAV is bingo fuel.
วับวับ
RTB at
อีกปะโอเควับโอ้โห เออ มันไม่กระโดดหลบกันเนาะ จริงๆมัน bunny hopping ผมก็ยิงไม่โดนละ <laughs> โอ้ย ฝั่งเราเหลืออยู่3คน ออกกันหมด อย่างใจเย็นๆสิเพื่อน ถ้าทางจะไม่ชอบ bunny hopping กันเราจะจบแล้วล่ะ
Hostile UAV in the area.
วู้นี่อู้กระโดดหนีก่อน <laughs> ผมจะชอบจริงๆกระโดดสูงเนี่ยอู้ sniper เรากระโดดขึ้นตรงนี้ได้ปะไม่ได้เฮ้ย
Kill confirmed.
โอ้โห หัวเดเล่
Mission failed. Return to base.
<laughs> อ๋อเราเลือก skin ไม่ได้ด้วย ผมเป็นโซฟอันนี้ก็จะเป็นหัว ซอมบี้นะครับ
We've secured the lead.
ว่ามันน่าจะ
Taking Bravo.
สลับกันเป็นตานี้เราเป็นคนก่อน แล้วเดี๋ยวตาต่อไปเราก็จะเป็น ซอมบี้
We're losing Charlie.
ซอมบี้อันนี้ไม่เหมือน Infected นะ อันนี้ก็คือเป็นแบบซอมบี้แบบวิ่งไปไล่ตะปบมี skill เป็นของตัวเองเลย เออกระโดดข้ามหัวผม
We're taking Bravo.
คือถ้าเราไปโดนมันตบก็คือตาย
The enemy has captured two objectives.
หรือว่าเราโดนมันตบ
We're taking Charlie.
ด้วยมือ 2ที
Securing objective Bravo.
แต่ผมว่าฝั่งคนสนุกกว่า
Enemy securing Charlie.
นี่เราวิ่งตรงไหนวู้วืดวืดวืด
Enemy's taking Bravo.
มันวืดวิ่งไปตรงไหนดีกว่า ผมว่าคนที่เล่นเป็นซอมบี้ไม่น่าจะสนุก
We control two objectives.
อ่ะ ตั้งแกตลิงกันเพื่อ อ่ะ ตั้งตรงนี้ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย หนีหนีหนี
Securing objective Charlie.
เฮ้ย ตายด้วย อึดมาก
Enemy taking Bravo.
อึดมาก
Enemy securing Bravo. All objectives secure. Keep it up, lads.
อ้าวเหลือ กันอยู่ 3 คน ถ้าทางฝั่งซอมบี้ไม่น่าจะสนุกอะวิ่งไปโดนตะปบไม่ใช่วิ่งไปโดนยิงวิ่งไปโดนยิงตะปบใช้ไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นซอมบี้ที่ปาระเบิด spot ได้ แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ นี่ไงจริงๆด้วย
We're losing Alpha.
แต่เอาจริงผมว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อะแล้วเกมมันยาวเกินด้วยอะอาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งซอมบี้เนี่ยเหลืออยู่1คนอะฉะนั้นผมว่าผมจะออกไปเล่นด่านใหม่อื่นๆดีกว่า นี่ก็จะเป็นด่านใหม่นะครับ ชื่อว่าด่าน Incline นะครับผม เพิ่งมาใน Season Reload นี่เลยทำไมผมรู้สึกว่าคุ้นๆนะเหมือนเป็นด่านหนึ่งใน Black Ops หรือเปล่า หรือว่าอาจจะโทนสีเหมือนกันเฉยๆไม่แน่ใจ นะครับใดๆเรามาลองเล่นกันดีกว่า โอเค อันนี้ผมไม่ได้ Live Commentary นะ ฉะนั้นเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะปล่อยให้ gameplay มันรันไปเรื่อยๆจนจบแล้วกันนะครับ
Go, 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 go.
โอเคสำหรับ
What are you doing?
วันนี้คลิปนี้ Arc TJX ก็มีประมาณนี้ครับผม ถ้ายังไงหากชอบคอนเทนต์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือก็แชร์คลิปด้วยจะ ดีมากเลยเป็นพระคุณมากเลยนะครับ ช่วย support ช่อง Arc TJX เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Enemy taking Bravo. Friendly cluster mine planted. We have taken the lead. Enemy securing Bravo. Hostile UAV in the area. We control two objectives.
Go to A, go to A.
Enemy taking Bravo. We're taking Alpha. Objective Bravo is compromised. Get it back. Securing objective Alpha.
A for two enemy.
Securing objective Bravo.
Enemy in your face.
The enemy holds two objectives.
Setting charge.
Secure those positions. Here. We're taking Bravo.
Tossing stun.
Objective Bravo secure. Enemy securing Bravo. We're losing Charlie. We're taking Alpha. The enemy took Charlie. UAV ready to deploy. We control Alpha.
I need some cover.
Enemy's taking Bravo.
Got you covered.
Enemy securing Bravo.
Planting charge. Changing mag. Grenade out.
UAV is being refueled.
Loading.
We've secured two objectives. Enemies taking Bravo. Enemies securing Bravo.
Setting charge.
Bravo is compromised. Get it back.
Loading. Got you covered.
Securing objective Bravo. We're taking Bravo. UAV standing by. Enemy UAV active.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
Securing objective Charlie. Securing objective Bravo. The enemy has captured two objectives. Get them to losing Alpha. Drone ready to deploy. We're taking Bravo.
Moving here.
Hostile SAE near your position. Enemies taking Alpha. Securing objective Bravo.
Got your back.
Moving here. Drone ready.
We're taking Charlie. Friendly cluster mine planted. We're taking Bravo. Securing objective Charlie. Lost half the field. Fight back. UAV ready to deploy. Securing objective Bravo.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
We control Bravo. Enemies taking Bravo.
On your six. Yeah.
Enemies securing Bravo.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Enemies taking Bravo. We control two objectives. Enemies securing Bravo. We're losing Alpha.
Moving here.
Objective Alpha is compromised. We're taking Charlie. Charlie secure. Securing objective Alpha. Enemy securing Charlie. We've secured the lead. Enemies taking Bravo. Friendly cluster mine deployed. Secured two objectives.
Loading fresh mag.
Enemies securing Bravo. Hostile UAV in the area. Enemies taking Bravo. Standing by.
Copy that. UAV is on station.
Enemy securing Bravo. Enemy taking Bravo.
UAV is being RTB at this time.
We're losing Charlie. We're taking Alpha. Enemy securing Bravo.
Grenade out!
Enemy taking Bravo. Objective Bravo is compromised. Get it back.
Got you covered.
Hostile Mosquito is online. We're taking Bravo. The enemy holds two objectives. Secure those positions. Securing objective Bravo.
What the fuck you doing?
Enemy securing Charlie.
Moving here.
Hostile mortar strike near your position. We're taking Bravo.
Moving here.
They're falling apart. Break them. Securing objective Bravo.
Loading fresh mag.
Objective Bravo secure.
We've got enemies in the AO.
Enemies securing Bravo. Securing objective Alpha. We're losing Charlie. The mission is complete. Good work.